กี่ปีนะ
24
24
ได้ทรงผมใหม่อะต้นหนาวได้ทรงผมใหม่ <laughs> Rock and roll
โรคเอ็นโรโรคเอ็นโร
กี่ปีนะ พอดีเลย
ลูกสาวนี่ก็24ลูกสาว
ครับผม พามานี่ดิ
24 ปีเหมือนกันเท่ากับ
ครับผมเลย
นี่ครับ
ลูกสาวเลย
ผม
วันนี้คุณหมอก็มาหานะครับผม มาเก็บเกล็ดเลือดไปตรวจอีกนะครับวันนี้
เก็บปูมากิน
<laughs> ดึงมากินดึงมากิน
ก็เอาซ่อนไว้ก่อนก็บ่น
เออ
น้องบอกว่าฉันไม่ชอบ
ฝนมาอยู่กับน้อง
เวลาเขามาเราเดินหนีเลย
ตัวเล็กฝนไม่ใช่ไอโฟนอ่ะตัวเล็ก
เวลาน้องมาเราเดินหนีพอเวลานั้นก็ร้องหา
ก็คือ นักท่องเที่ยวสามารถดูได้นะครับ แต่ก็ไม่อนุญาตให้สัมผัสนะครับ
I don't give you answer. I have the question.
ยกเว้นควานช้างนะครับ ผม
This he was 2 year. So you got it right?
เพราะว่าช่วงนี้คุณหมอก็มาเก็บ
How big is he? How big? How big?
เกล็ดเลือดนะครับ
No, how big?
ไปตรวจ
How many kilo?
มันอาจจะมีแบบภาวะเลือดจางอะไรแบบเนี้ยนะ ครับผม
How heavy? Come on.
ก็คือมันอยู่ในช่วงของการที่ต้องเสริมพวกวิตามินแคลเซียมนะครับ
Sure.
พวกผล ไม้อะไรเงี้ยก็ต้องงดนะ
I give you 5 seconds.
ครับผม
You can change the answer.
ก็อย่างที่ลงไป
Five,
ให้อ่านกันก็คือมันจะมีผลไม้บางตัวนะครับ
four,
ที่อาจจะไปลดทอนนะครับ
three,
ประสิทธิภาพของแคลเซียมแล้วก็วิตามินที่กินเข้าไปนะครับ
two, 1.5.
ก็เลยต้อง
It's 500 kilo.
งดนะครับผมงดก็คือน้องจะทานพวกหญ้า
<laughs> Why you <laughs> I got you.
อ้อยนี่กินได้นิดหน่อยนะครับผมส่วนกล้วยนี่คืองดเลย นะครับ
Ah, feel good.
<laughs> แกงมีแกงมีแกง ก็คือ พวกกล้วยพวกอะไรเนี่ยก็คืองดไปก่อน ส่วนใหญ่จะกินแบบเป็นข้าวปั้นนะครับมากกว่า ข้าวปั้นก็คือจะยัดแคลเซียมนะครับจะยัดแคลเซียมกับวิตามินให้นะครับผม ก็คือที่ต้องกินเนี่ย ก็จะมีแค่นี้นะครับผม ปกติก็คือเราจะยัดใส่กล้วยเนาะพวกวิตามินอ่ะแต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้ยัดใส่กล้วยแล้วนะครับผมก็คือ ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ให้น้องแบบกินผลไม้เลยนะครับผม
ไม่กวาดขยะเอาไปหมดเลยนะ
เพราะว่า
มันไม่มีขยะหรอกมีแต่เศษหญ้า
มันป้องกันในเรื่องของแบบท้องเสียด้วยเนาะเพราะว่าจะอย่างที่รู้กันก็คือช่วงนี้ก็จะมีนมให้กินด้วยนะครับผมก็คือจะชงนมให้กินด้วยก็เลย มันต้องงดผลไม้นะครับผมเพราะว่า บางทีถ้ากินนมด้วยกินผลไม้ด้วยมันอาจจะส่งแบบผลแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนท้องเขาไม่รับอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยต้องดูกันไปก่อนนะครับผม ไป กลับเข้าที่แล้วโอ้ฝนก็จะตกแล้วครับ แต่ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับผม นี่ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ